วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้
พบกับงานมหกรรมมาสด้าลดกระหน่ำ
มีส่วนลดสูงสุดถึง 400,000 บาท
รถภายในงานมีรุ่นอะไรบ้าง ตามโยกับพี่ติมไปดูกันเลยนะคะ
ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่โชว์รูมมาสด้าสอรุนครสวรรค์สาขาเขาทองนะครับ สวัสดีครับ ผมเซลไอติมครับ
สวัสดีค่ะโยค่ะ
ครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในงานมหกรรมมาสด้าลดกระหน่ำนะครับ มีส่วนลดสูงสุดถึง 400,000 บาทนะครับ แล้วรถภายในงานมีรถรุ่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวติมกับน้องโยจะพากันไปชมนะครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ CX5 เครื่องเบนซินนะครับรุ่นท็อปนะครับราคาอยู่ที่ 1,570,000 บาทนะครับ แต่คันนี้มีส่วนลดอยู่ 400,000 บาทครับ เดี๋ยวติมพาไปดูครับว่าฟังก์ชันการใช้งานและสภาพรถเป็นอย่างไรนะครับ ครับและนี่ก็เป็นสภาพสีนะครับ สีขาวมุกหรือขาว Snowflake White Pearl ของ Mazda นะครับก็สภาพสีโดยรอบส่วนงานภายในนะครับ ก็จะเป็นตามสไตล์ Mazda นะครับ เบาะคู่หน้าทั้งสองคู่เป็นปรับแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น Mazda CX-5 รุ่นท็อปครับ ครับสำหรับด้านหลังนะครับ ใน CX-5 รุ่นนี้ก็มีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วนะครับผม ครับด้านท้ายฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องเก็บสัมภาระนะครับ และที่สำคัญคันนี้ มีถาดท้ายมาให้แล้วด้วยนะครับ มียางอะไหล่พร้อมแล้วก็มีซับวูเฟอร์ของ Bose มาให้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องเสียง Bose มาให้แล้วนะครับ
คันนี้นะคะเป็น CX5 ค่ะ ตัวท็อปเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,509,000 บาท ส่วนรถอยู่ที่นี่เลยค่ะ 300,000 บาทค่ะ ภายในรถมีอะไรบ้าง ตามโยมมาดูเลยค่ะ เบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้แล้วค่ะ ข้างในนะคะจะมีจอ Center Display แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Center Commander เลยค่ะ ภายในรถด้านหลังนะคะ จะมีแอร์หลังมาให้แล้วค่ะ ด้านหลังนะคะ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ นี่คือห้องเก็บสัมภาระค่ะ ด้านในกว้างนะคะ แล้วก็มี ยางอะไหล่มาให้แล้วค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 4 จุดพร้อมกล้องมองหลังเลยนะคะ
ครับก็สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda CX-30 นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะครับผมเป็นรุ่นท็อป ST นะครับราคาอยู่ที่ 1,214,000 บาท อันนี้คือราคาที่รวมค่าสีแล้วนะครับ แต่มีส่วนลดอยู่ที่ 250,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวติมพาไปชมกันครับผม นี้ก็เป็นสภาพสีโดยรอบของตัวรถนะครับ ใหม่กริบกันเลยทีเดียว เหมือนลูกค้าซื้อรถป้ายแดงนะครับ เราก็มาดูกันทางด้านท้ายนะครับ ครับและนี่ก็เป็น ภายในของ Mazda CX-30 คันนี้นะครับ มีส่วนลดอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ ก็ภายในก็จะเป็นแนวเรียบหรูนะครับผมเบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้าแล้ว ระบบความปลอดภัยต่างๆ ของตัวรถก็มีมาให้ครบแล้ว 12 ระบบในคันนี้ ครับเบาะนั่งทางด้านหลังของ Mazda CX-30 คันนี้ก็มีแอร์มาให้แล้วเรียบร้อย เบาะสามารถพับได้นะครับเป็น 60-40 นะครับผมครับสำหรับด้านหลังของรถ Mazda CX-30 คันนี้ก็อันนี้จะเป็นห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ก็ มียางอะไหล่มาให้ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ Bose มาให้แล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องรถคันนี้มีระบบเครื่องเสียง Bose 12 ตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้าย ปิดเปิดปิดแบบไฟฟ้าให้แล้วกับส่วนลด 250,000 ลูกค้าว่าคุ้มค่ากับส่วนลดนี้ไหมครับ
ตัวนี้นะคะเป็น Mazda 3 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,213,000 บาทนะคะ ส่วนลดอยู่ที่ 250,000 บาทเลยค่ะ ไปชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ แล้วก็มีแอร์ อัตโนมัติให้แล้วค่ะ จอมีจอเป็นจอ center display นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Center Commander ให้ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตค่ะ ภายในด้านหลังนะคะ จะมีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 4 จุด แล้วก็กล้องมองหลังแล้วค่ะ
สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda CX-3 รุ่น Sport Lux ก็คือรุ่นท็อปสุด แล้วก็เป็นโมเดลตัวใหม่สุดของ Mazda CX-3 นะครับ ราคารถคันนี้อยู่ที่ 970,000 บาทนะครับ แต่มีส่วนลดอยู่นี่ครับ 200,000 บาทนะครับเท่ากับว่าราคารถคันนี้ก็เหลือ 700,000 กว่าบาทเองนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานระบบความปลอดภัยมีให้ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น MRCC ถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็เตือนออกนอกเลนอะไรต่างๆ มีให้มาให้ครบนะครับผม ครับและนี่ก็เป็นภายใน Sport Lux คันนี้นะครับผม ก็ดีไซน์ก็จะเป็นแนวของ Mazda เนาะเพราะว่าเป็นแบบหรูหรานะครับผมระบบความปลอดภัยพวก cruise control ต่างๆ ก็อยู่ที่พวงมาลัยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายนะครับและแถมยังมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับผม เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีออโต้โฮมาให้แล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านหลังครับครับ แล้วนี่ก็เป็นด้านหลังของ Mazda CX-3 คันนี้นะครับ มีส่วนลดอยู่ที่ 200,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดูการออกแบบดีไซน์ของเบาะนะครับ เบาะจะเป็นหนังผสม หนังแล้วก็ผสมหนังแบบพิเศษนะครับ หรือเรียกว่าหนัง Grand Luxury นะครับผม ครับแล้วก็มาทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังก็อย่างที่เห็นเลยก็คือมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วทั้งหมด 4 จุดนะครับ พร้อม กล้อง พร้อมกล้องมีมาให้แล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการถอยนะครับผม สัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ คันนี้จะเป็นตัว ชุดซ่อมยางแล้วนะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์ ของ Bose มาให้นะครับ คันนี้เป็น CX3 ที่มีเครื่องเสียง Bose มาให้จากโรงงาน Mazda แล้วนะครับ
ส่วนคันนี้นะคะเป็น Mazda 2 ตัวท็อปค่ะ ราคาอยู่ที่ 730,000 บาทนะคะ ส่วนลดอยู่ที่ 150,000 บาทเลยค่ะ ฟังก์ชันด้านในนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ จอเป็นจอ Center Display นะคะ แอร์แล้วก็แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ เกียร์ 6 speed มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Center Commander ค่ะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ บันทึกได้ 2 ตำแหน่งเลยนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ สามารถพับได้ 60-40 เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 4 จุด แล้วก็กล้องมองหลังนะคะ นี่ภายในข้างหลังนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับรถภายในงานมหกรรมมาสด้าลดกระหน่ำในครั้งนี้นะครับผมทั้ง 6 คันนี้นะครับ ก็รถที่สวยงามนะครับที่ติมและน้องโยได้อธิบายคร่าวๆไปนะครับสำหรับลูกค้านะครับ วันที่8ถึงวันที่10นี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เรียนเชิญมาที่งานนะครับ เพียงลูกค้ามาลงทะเบียนครับ ก็สามารถรับร่มแบบนี้ครับ นี่หมุนหมุนหมุนโชว์หมุนโชว์หมุนโชว์เออเหมือนลานนานั่นแหละครับมาได้ร่มแบบนี้แล้วก็ภายในงานนะครับ ก็ยังมีอาหารและเครื่องดื่ม เตรียมไว้รอลูกค้าที่เข้ามาชมงานให้นะครับ มีเปิดเพลงอะไร ผ่อนคลายดูรถ แล้วแถมยัง ไม่ใช่มีแค่รถ 6 คันนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนรถใหม่ก็ยังมีแคมเปญที่ผ่อนถูกเนาะน้องโยฟรีดาวน์ส่งสบายนะครับ
ค่ะ
หรือต้องการเงื่อนไขแบบไหนก็สามารถเข้ามาชมกันได้นะครับ
ที่สำคัญเลยค่ะพี่ติม
ครับ
จองในงานมีลุ้นทอง
โอเค
รับทองค่ะ ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นรับเลยครับ
ไม่ต้องลุ้นรับทองครึ่งสลึง
ครับผมก็คือถ้าลูกค้าสนใจเลยจองภายในงานนะครับ ก็จะมีทองคำให้ครึ่งสลึง
ค่ะ
ให้เลยนะครับผมในวันรับรถนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือ ไม่สามารถมาที่งานได้แต่สนใจ รถต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ติมนะครับ 065 696 5622 นะครับ แล้วก็น้องโย
0884284628 ค่ะ
แล้วก็มีอีกช่องทางนะครับ ช่องทางแฟนเพจของ Mazda นครสวรรค์สาขาเขาทองนะครับแล้ววันนี้ติมและน้องโย บ๊ายบาย